สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหนูๆลูกสาวลูกชายที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ หลังจากที่ไปส่งน้องนกที่กรุงเทพกลับมาแล้วก็ไปส่งน้องนกที่อ่าแถวแถวดาวเรืองสระบุรีต่อค่ะ อ่าก็ขอบคุณนะคะที่เอ็นดูนกบ้านน้องปลื้มค่ะ มาถึงก็เตรียมตัวเลยค่ะ เตรียมตัวไปต่อเลยค่ะ หลังจากที่หลงเขาวงกต มีนบุรี <laughs> ต้องขออภัยนะคะว่าตัดคลิปช้าค่ะ กลับมาก็เหนื่อยเนาะ ไปค่ะ เราจะไปส่งน้องนกกันแถวๆดาวเรืองค่ะ สระบุรีในตัวเมืองนี่แหละค่ะ ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลค่ะ ส่งฟรีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ถ้าไม่ไกลเกินไปเนาะ ขอบคุณที่เอ็นดูนกบ้านน้องปลื้มนะคะ อ่า ลูกค้าท่านนี้ก็รับชมจากอ่าช่อง YouTube นี่แหละค่ะ ก็ ไกลๆเราก็ไปส่งค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับนกชุดนี้ก็ปิดจ็อบเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปค่ะ คุณสิริเขาจะพาไปอีกค่ะ ก็ถามคุณตาว่าขนาดรู้ยังเปิดสิริอะเปิดเป็นเพื่อน <laughs> เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพอได้ พอได้ทะเลาะกันประมาณนี้แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไปค่ะ เราจะไปส่งน้องนกกันที่ดาวเรือง ชุมชนดาวเรืองนะคะท่านผู้ชมค่ะ ฝนจะตกแดดจะออก นกบ้านน้องปลื้มก็ยินดีให้บริการค่ะ คุณตาบอกว่าเหนื่อยก็ไม่ต้องไป เดี๋ยวไปคนเดียว อุ้ยไม่ได้หรอกค่ะ สำหรับยายนะ ยายก็อยากออกไปพบปะลูกค้านะ แค่ได้ไปเห็นบ้านได้อยากส่งน้องนก อยากไปส่งหลานว่าง่ายๆค่ะ อยากไปส่งหลานด้วยเจ้าของเองค่ะ ได้ไปเห็นว่าลูกหลานอยู่ดีกินดีมีแฮงส่ำใดประมาณนี้แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็อาจจะมอมแมมหน่อยนะคะ เพราะว่าฝนมันตกไม่กล้าอาบน้ำให้น้องค่ะ ก็ได้แค่เช็ดๆตัวให้เนาะ อ่าฝนมันตกอากาศมันชื้น ไม่กล้าค่ะ ไม่กล้าเสี่ยงเนาะ ก็จะมอมแมมหน่อยนึงเนาะสำหรับนกลูกป้อน คุณลูกค้าต้องการแบบนี้แบบแบบอ่าอยู่ในวัยป้อนป้อนเสริม อ่า สวยๆน่ารักเชื่องๆกันนกบ้านน้องปลื้มนะคะ เชื่องไม่เชื่องก็ดูตามที่รีวิวรีวิวมาให้ดูทุกๆครั้งนะคะสำหรับนกบ้านน้องปลื้มเวลาส่งก็จะขอรีวิวค่ะ รีวิวทุกครั้งที่ส่งน้องนกค่ะ ก็จะมอมแมมหน่อยเนาะสำหรับน้องเล็กเนี่ย ตัวนี้เล็กสุดแล้วค่ะ น้องเล็กสุดท้ายเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่เอ็นดูและเชื่อใจไว้วางใจในการรับน้องนกจากนกบ้านน้องปลื้มไปอยู่ในความอุปการะของท่านนะคะ เชื่องไม่เชื่องดูได้เลยค่ะ ก็ถ้าไปถึงอ่ะลูกค้าอ่ายายอาจจะไม่ได้ลงนะคะ อาจจะอยู่ในรถ อาจจะลงก็แค่แวบๆค่ะ อ่าบางทีก็ไม่กล้าทิ้งน้องน้องปลื้มค่ะ เจ้าของช่องเนี่ยค่ะ เพราะว่าน้องอ่าเป็นเด็กพิเศษเนาะน้องพิการก็ไม่กล้าขังน้องไว้ในรถคนเดียวค่ะ ไม่กล้าค่ะ กลัวได้ลงหน้าหนึ่งค่ะ ก็น้อง น้องปลื้มก็จะไปส่งน้องทุกๆครั้งนะคะท่านผู้ชมค่ะ ยายก็จะอยู่ในรถนี่แหละค่ะ ก็อาจจะมีแวบๆคุยหน่อยนึงเนาะต้องขออภัยเนาะอาจจะไม่ได้ลงไป take care คอยดูแลลูกค้าคุณลูกค้าค่ะ <laughs> ก็เข้าใจกันเนาะอืมก็น้องปลื้มอืมเป็นเด็กพิเศษไม่กล้าทิ้งไว้ในรถคนเดียวค่ะ สู้ๆค่ะ ก็ไปส่งน้องนกก็ไม่ไกลเกินไปค่ะ ก็แค่หน้าหมู่บ้านนี่แหละค่ะ <laughs> ชุมชนดาวเรืองค่ะ ชุมชนดาวเรืองก็อยู่ในอำเภออำเภอเมืองสระบุรีนี่แหละค่ะ ก็ไม่ไกลเนาะเราก็ยินดีพร้อมส่งค่ะ แป๊บๆเองค่ะ อืมคุณตาบอกว่าให้อยู่บ้านไม่เอาค่ะ ก็อยากไปด้วย อยากไปส่งหลานค่ะ อ่า การไปส่งน้องนกแบบนี้ยายชอบค่ะ ได้ทักทายได้พูดคุยคนรักนกเนาะความสุขของคนเลี้ยงนกก็แบบนี้แหละค่ะ การได้เห็นลูกหลานได้ไปอยู่บ้านดีๆ บ้านที่อบอุ่น บ้านที่รักนก เราก็ชื่นใจค่ะ จะเป็นตอกเป็นซอย เป็นหลืบยังไงก็ขอให้บอกพิกัดมาค่ะ เรายินดีส่งให้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ทุกๆครั้งที่เราส่งน้องนก เราก็จะรีวิวให้ดูแบบนี้ทุกๆครั้งนะคะท่านผู้ชมค่ะ การส่งน้องนกเราก็จะแนะนำวิธีการเลี้ยงดูการดูแลให้กินอะไรได้มั่งเบื้องต้นนะคะ แต่ถ้ามีปัญหาเราก็สามารถให้คำปรึกษาในการเลี้ยงดูได้ค่ะ ก็ส่งน้องนกเสร็จแล้วเราก็เดินทางกลับค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่เอ็นดูนกบ้านน้องปลื้มค่ะ วันนี้ก็มารีวิวการส่งน้องนกที่ชุมชนดาวเรืองสระบุรีค่ะ
นกบ้านน้องปลื้มยินดีบริการส่งถึงที่ค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ